ไม่ได้น้อง
น้องน้อง รอนี่ปอนระวังด้วย
บอลระวังด้วย
อย่าเข้ามาใกล้เยอะ
โอ้เราเรียกขอความช่วยเหลือน้องมีอะไรหรือเปล่าครับ
ลุงตามมาเลย น้อง
นะน้องผมยืนอยู่ข้างหลังมีหรือเปล่า
น้อง น้อง ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตามมาเปล่าเฮ้ยตามมาเฮ้ย โอ๊ย ปอน อยู่ไหน มันวิ่งไปนู้นละเฮ้ย ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็วันนี้มาอยู่กับผมกิต KT นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นน้ำนะพี่ๆก็วันนี้มากับน้าฝาแฝดเฮฮานะพี่
ครับสวัสดีครับ
ๆแล้วก็พาน้องปอนมานะ
สวัสดีครับ
ครับซึ่งวันนี้เรามาเล่นน้ำใน แถวป่านะซึ่งมันเป็นจุดท่องเที่ยวเหมือนกันนะพี่ๆก็มีคนมาเล่นเหมือนกันซึ่งด้านบนนู้นนะก็มีอยู่นะแต่เรามาเล่นด้านล่างซึ่งเพราะว่าด้านบนนะคนเล่นมันเต็มนะแล้วก็เยอะด้วยเราก็มาตรงด้านล่างเพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะ และวันนี้เราไม่ได้พาลุงมาด้วยนะพี่ๆเพราะว่า ลุงติดธุระนะก็ต้องมีงานแถวที่บ้านทำอีกต้องทำหลายอย่างนะก็ลุงปฏิเสธมานะก็เราก็มากัน3คนนะพี่ๆ ก็วันนี้ก็พักผ่อนเล่นน้ำมาเพราะว่าวันนี้คือร้อนมากๆเลย ก็จะมาถ่ายคลิปเล่นน้ำหน่อยนะพี่ๆครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะโอเคครับไปดูคลิปกัน โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันเลยดีกว่า
น้ำใสเย็นดีเลย เย็นมากเย็นมากเลย อยู่ข้างบนบรรยากาศร้อนนะครับ เย็นไหมน้องปอน
มีปลาป่ะ
อะไรนะ
มีปลาป่ะ
ปลามีเยอะแยะ ผ่อนคลายโอ้เราอยู่ข้างบนบรรยากาศร้อนมากเลยนะ โอ้แล้วมันพอลงไม่ได้ลงมาแช่น้ำเล่นน้ำโอ้เย็นสบาย เป็นไงน้องปอนชอบไหม ชอบไหม มาไหมอย่างนี้มาทุกวันไหม นานมาเล่นทีครับ
ด้านบนนี้คนเยอะจัดอะ
ครับข้างล่าง เพราะ ข้างด้านบนคนเล่นน้ำเยอะมากเลยนะครับผมเลยต้องชวนน้องปอนกับน้องกิตขึ้นมาเล่นกันข้างบนเนี่ยครับ อากาศร้อน เย็นมากเย็นมาก
หาปลาดูก่อนเปิดได้ปลา
อะไรนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยหนูด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยหนูหน่อย
น้องกิตได้ยินเสียงอะไรไหม
ช่วยด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงใครเรียกเราไหม
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยหนูหน่อย
เฮ้ยใครมาเรียกเราน้องกิต
ช่วยด้วยค่ะ
ไม่รู้แถวป่าข้างหน้านู่นน่ะ
อ้าว
ช่วยด้วยค่ะ
ใครอ่ะน้องกิตนัดใครมา
ช่วยด้วยหนูหน่อย
น้องกิตนัดใครมา ได้ชวนใครมาเล่นน้ำเปล่า
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ใครนะน้องกิตเดี๋ยวไป
ช่วยด้วยค่ะ
ดูที่เขาเรียกเราให้เราไปช่วยอ่ะ
เสียงแถวป่านู่นเราขึ้นมาดู
ช่วยด้วยหนูหน่อย
เสียงมาอยู่ชายป่านู้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูครับว่ามีใครมาเรียก
ช่วยด้วยค่ะ
ให้พวกผมไปช่วยนะครับ ผมไปตามน้องกิต
ขึ้นไปเอากล้องกันขึ้นไปเอากล้องกัน
ขึ้นไปเอากล้องหน่อยครับ
ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าได้ยินเสียงเหมือนที่พี่ ได้ยินไหม
มันมาแถว
ได้ยินเสียงมาจากชายป่านู้นน่ะ
หน้าป่าฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ ผมก็ไม่ได้นัดแนะใครมานะครับเพราะผมมากัน กับน้องกิต
บอลระวังนะเดินดีๆ
น้องปอน ระวังลื่นนะครับ ผมได้ยินเสียง อยู่ชายป่าเนี่ยนะครับเรียกให้ช่วยด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า เขามาเขาเป็นอะไรนะครับหรือว่ามาเล่นน้ำ
เขาจมน้ำป่ะ
ครับเพื่อจมน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
แถวหมวกเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาดูนะครับว่าเป็นใครนะครับ
เมื่อกี้เสียงมาจากป่าฝั่งนู้นน่ะแถวฝั่งนู้นน่ะก็ ไม่รู้ว่าตรงไหนเดี๋ยวลองไปตรวจสอบดูก่อน
ครับเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่แถวนี้นะครับ
น่าเสียงอยู่ละ
ครับ
ได้ยังเลย
ผมเห็นแล้วครับเขาเรียกให้ผมเข้าไปช่วยแต่เขาก็เดิน
จากข้างหน้านั่นป่ะ
ผมเห็นแล้วครับ เสียงผู้หญิงนะครับเรียกให้ผมช่วยนะครับ
นี่ผมเห็น เหมือนใครอยู่ข้างหน้าไม่รู้อะ เห็นปะ
ผมจะเดินตามเข้าไปนะครับว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากพวกผมหรือไม่นะครับเพราะเขาก็
โคตรหนาวเลย
เหมือนเดิน
เขาจะเดินไปไหนอะลุง
เหมือนเขาก็เดินหนีเข้าไปในป่านะครับเขาเรียกให้ผมช่วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเขามีความต้องการช่วยเหลืออะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะตาม
โอ้
เข้าไปดูครับ
ป่าแบบนี้ใครมาเรียกก็ไม่รู้นะเนี่ย ลุงลองทักเขาดูอะลองทักเรียกเขาดูเขาจะตอบไหม ลองเรียกเขาดูอะ
น้อง มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ค่ะช่วยด้วยค่ะ
ครับเขามีความต้องการให้ผมช่วยต้องการความช่วยเหลือจากพวกผมนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปหานะครับ
เขาขอความช่วยเหลือนะก็ไม่รู้ว่า มีความทุกข์อะไรอยู่ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็ผม
ซึ่งเรามากัน3 คนนะก็ต้องระวังหน่อย
ว่า น้องสามารถเล่นน้ำเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าแล้วเขาเรียกให้ผมช่วยนะครับ
เสียงมาจากหน้านั่นน่ะ
ไม่ใช่ว่าผม
เห็นไหม
เล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ผมเห็นแบบเป็นหน้านั้น
น้อง เรียกให้ช่วยผม
ผมเปียกหมดเลยตอนนี้
ช่วยทำอะไรเนี่ยครับ
หนาวด้วย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผม ไปหายไปไหนวะ เห็นไหมหน้านั่นน่ะ เขาเดินหนีเราทำไม เหมือนกับว่าเขาพยายามเดินหนีนะแต่ก็ขอความช่วยเหลือจากเรา ไปไหนแล้วลุง
ที่ก็ตามมา
ครับเมื่อกี้ก็ คาดสายตานะพี่ๆไม่รู้ว่าหญิงสาวเมื่อกี้หายไปไหนละ
ครับก็เมื่อกี้ผมก็ได้ตามมาถึงตรงนี้นะครับ
เนี่ยคาดตรงเนี้ย
ก็พลาดกับตรงนี้นะครับไม่รู้หญิงสาวที่มาเรียกขอความช่วยเหลือไม่รู้หายไปทางไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตาม ไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆครับแต่นักกิจผมคิดว่าน่าจะไปฝั่งนี้
น่าจะไปทางนี้แหละ
ไม่รู้หายไปทางไหนแล้ว
เมื่อกี้ลุงเห็นหน้าชัดเลยใช่ปะ
ก็เห็นชัดเลยอ่ะ นั่งเรียกตรง บริเวณตัวเองตรงข้างๆที่เราเล่นน้ำกันอยู่บนขอบ
เมื่อกี้ผมอยู่ด้านหลังผมไม่ค่อยเจอเลย
เห็นเนี่ยมาทางนี้เลยมาทางนี้ขึ้นจากทางด้านนี้เขาเรียกลุงตั้งนานมาเล่นน้ำตั้งนาน พอเดินขึ้นมาก็ หญิงสาวคนที่มาเรียกเราก็เดินมาทางนี้ก็ให้ไงตรงนี้
หน้าแปลกจริงๆนะก็เดินตามมาติดๆก็ไม่เจอเลย เดี๋ยวเราลองหาดูรอบๆในป่านี่ดูว่า
อยู่ด้านบนนี่แบบไม่ใช่เขาข้างหลังด้านหลังนี่มีไหม
ฮะ
ข้างหลังนี่มีไหม
เดี๋ยวเราจะหาดูข้างหน้านี้ก่อน
เขามาเรียกขอความช่วยเหลือ ก็ให้ไปเลย
อยู่ๆก็หายเฉยเลยนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ หญิงสาวนะ
แป๊บนึงนะผมเจอแมลงนั้นเมื่อกี้ เฮ้ยตัวอะไรนะ จิ้งเหลนอ๋อจิ้งเหลนจิ้งเหลน เห็นไหม ข้างหน้านะจิ้งเหลน ตัวใหญ่อยู่เลยนะ ไม่มีเลยดู ไม่แน่ใจว่าเดินไปทางไหน
ด้านบนเพราะว่าข้างบนมันมีคนเล่นน้ำอยู่
ฮะ
ไม่รู้ว่าข้างบนมันมีคนเล่นน้ำหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมีใครจมน้ำอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะเพราะว่าแถวนี้ก็มีคนมาเล่นน้ำเหมือนกัน
ใช่เขา
น่าจะมีคนจมน้ำอะไรหรือเปล่า
มีคนจมน้ำหรือเปล่าที่มาเรียกขอความช่วยเหลือนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมตามมาถึงตรงนี้หญิงสาวคนนี้ก็หายไปเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงร้องเรียกร้องเขานะครับ น่าจะเป็นที่ด้านบนนะน่าจะมีคนเล่นน้ำอยู่
น่าจะใช่เราก็ ค่อยหาเดินไปเรื่อยๆก่อน
เราผมจะเดินตามลำธารลำห้วยนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่า
ไม่รู้จะเจออีกเปล่าเนี่ย
ข้างบนอาจจะมี เอาประสบอุบัติเหตุพวกเล่นน้ำแล้วจมน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ผมมองข้างล่างผมก็ไม่เจอใครนะแต่เราต้องไปดูให้แน่ชัดก่อน
ตอนได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมน้องปอนเมื่อกี้นะ
ดี
ได้ยินเสียงเรียกนะ
เป็นเสียงแถวป่านี่แหละ
เสียงหญิงสาวมาเรียกขอความช่วยเหลือ ข้างบนนู้นมีคนเล่นน้ำไหมนะมีไหม
ข้างบนนะ
น่าจะมีเสียงได้ยินเสียงอยู่ข้างบนมีคนเล่นน้
เมื่อกี้ เสียงคนตะโกนอยู่ด้านบนอ่ะลองขึ้นไปหาไหม
ำลองขึ้นไปดูที่ด้านบนนะมีเสียงมีคนเสียงตะโกนเรียกอยู่ด้านบนนู่นนะครับไม่แน่ใจว่า หญิงสาวที่ขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูให้เขาดูนะครับ
เขาน่าจะเล่นอยู่แถวๆด้านบนอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงลุง ใช่ป่ะคนนั้นใช่ป่ะ
อ๋อ
นะ ใช่ไหม
อ๋อ
หลังต้นไม้นะใช่
ลองใช่ลองเข้าไปดูที่เราเข้าไปสอบถามดูใช่
คนเดียวกันเลยใช่ป่ะ
คนเดียวกันเพราะเนี่ยเห็นใส่ชุดใส่เสื้อสีขาวแบบนี้ น้องเขาเรียกขอความช่วยเหลือยืนหลังต้นไม้เนี่ยครับที่พี่เห็นไหมครับเนี่ย
เดินเดินไปถามเขาเลยใช่ไหม
เดินเข้าไป ถ้าลองเดินเข้าไปถามว่า มีอะไรหรือให้ช่วยเหลือหรือเปล่า
พี่
ไม่เลยน้อง
น้องน้อง
นี่
รอนี่ปอนระวังเนี่ย
พี่บอลระวังด้วย
อย่าเข้ามาใกล้เยอะ
โอ้มาเรียกขอความช่วยเหลือน้องมีอะไรหรือเปล่าครับ
ลุงตามมาเลย น้อง
นะน้องผมยืนอยู่ข้างหลังอยู่ได้
น้อง น้อง ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตามมาเปล่าเฮ้ยตามมาเฮ้ย อ๋อ ปอน อยู่ไหน มันวิ่งไปนู้นละเฮ้ย โอ้ น้องปอนร้องอยู่ข้างหน้านะ มันวิ่งไปไหนวะ โหเสียงร้องข้างหน้า โอ้โห ผมหลงแล้วเนี่ย ไป ปอน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันกลับมา เฮ้ยมันกลับมา แอบก่อน ไปไหนวะ เบาเอาไว้กันผมได้ยินเสียงเดินข้างหน้านะ อยู่ไหนวะ นี่ เห็นไหม มันไปนู่นละมันไปนู่นละ เดี๋ยวกลับไปฝั่งนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าปอน น้องปอนก็นะ ผมไปไหนแล้วนะ หลงแล้วเนี่ย ไปไหนกันแล้ววะ ผมไม่กล้าตะโกนเรียกเลยนะกลัวว่ามันจะได้ยินเสียงผม แล้วมัน เชี่ยเมื่อกี้ เป็นผู้หญิงก็ ผมงงมากเลย อะไรไม่รู้ ยังผีเลยนะ โอ้หนัก น้ำเยอะจัง ไปไหนกันแล้ววะ ผมหลงแล้วเนี่ย ผมหาทางกลับกันนะ หลงทางกันเฉย เสียงฝั่งนู้น จากฝั่งนู้นนะ มีคนจากฝั่งนั้นเดี๋ยวเรา หาทางออกก่อน มีคนเดินอยู่ข้างหน้า ฝั่งนั้นนะ เสื้อขาวตัวเดิมมาไม่รู้ เราแอบก่อน มันน่าจะตามหาตัวเราอยู่ โอ้ เจ็บขาจัดเลยเนี่ย ขาแดงเลยเนี่ย มันเป็นรองเท้ามันรัดค่ะ หาทางออกกันดีกว่า ผมกลัวว่าผมจะไปเจอมันอีกรอบมากเลย นี่นะ นี่ไปดู มันยังอยู่อีกเปล่าวะ เมื่อกี้เจอมันตรงเนี้ย เราไปดูก่อนมันยังอยู่อีกไหม เผื่อมันตามน้าผมไปละ หายไปไหนแล้ววะ มีรอยด้วยมีร่องรอย กลับไปหาน้าดีกว่าไม่ว่ามีครับ ไม่รู้ว่าจะไปเจอน้าอีกเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมหลงละ ไม่กล้าตะโกนเรียกเลย จะมืดแล้วด้วยเนี่ย ไปทางไหนวะ ทางนี้ เดี๋ยวผมไปตามหาน้า แกมีคนเดินฝั่งนี้ เราต้องระวังนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นน้าผมหรือว่าไอ้ ผีตัวเมื่อกี้ ผมไม่กล้าทักเลย ไปไหนกันก็ไม่รู้ เสียวว่าจะไปเจอมันอีกรอบมากเลย มีคนมามีดักตะขัดด้วยพี่ มีรอยดักตะขัดนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าใครมาดักไว้ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่า ไปไหนกันวะ เฮ้ย ตอนนี้ผมไม่เจอลุงเลยนะ ก็ไม่รู้ว่า ไปไหนละ เสียวมาก เราเข้าไปหาในป่าดีกว่าเพราะเดินตามทางเราไม่เจอเลย แบบนี้เราเจอผีแบบนี้ เราจะต้องหาในป่านะเพราะว่า อาจจะเดินแบบมั่วกันไปหมดอะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่คนเดียวน่ากลัวมาก ลุงอะยังอยู่กับน้องปอนนะ น้าผมยังอยู่กับน้องปอน ลุง ปอน เป็นไงวะไม่ได้ยินเลยเหรอ แต่ข้างบนยังมีเสียงคนเล่นน้ำนะแต่ ผมจะหาลุงก่อนเพราะว่าพลาดกันตรงแถวเนี้ย ลุง หายละ ไม่ได้ยินด้วย ผมได้ยินเสียงเดิน ใช่ป่ะฝั่งนั้น ลุง ผมว่าผมขึ้นไปตรงที่เขาเล่นน้ำนะแต่ผมไม่อยากจะทิ้งแบบ คนที่มาด้วยกันนะเพราะว่าเรามาด้วยกันเราต้องตามหากัน จะทิ้งใครไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวเผื่อ น้าผมกับน้องปอนโดนผีจับไปผมก็ ลุง เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่ ผมเข้าไปหาดู โอ้ มีเสียงคนเล่นน้ำนะแต่ว่าไม่มีเสียงลุงตอบกลับเลย ลุง นะ ได้ยินนะได้ยินละ ข้างหน้า เหรอเหรอ ใช่น้าเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เจอแล้วเจอแล้ว
น้องกิจไหม
ใช่ใช่ครับ น้องปอนอยู่กับลุงป่ะ
อะไรนะ
น้องปอนอยู่กับลุงป่ะ
ใช่ใช่ น้องปอนอยู่กับลุง
โอเคน้องปอนยัง ไอตัวเมื่อกี้ไปไหนละ
ไม่รู้เหมือนกันนะน้าก็ไม่เห็นแล้ว วิ่งไปข้างหน้าเป็นห่วงแน่ย้อนกลับมา
เมื่อกี้ผมมันตามผมมานะก็มันวิ่งกลับไปไหนไม่รู้
มันก็ตามน้าเหมือนกันตามมาถึงครึ่งทาง มาแล้วก็ น้าหันกลับไปก็ไม่เจอ
เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน เจอน้าละ น้าบอกว่ามันหายไปแล้วนะมันวิ่งไปไหนไม่รู้ ซึ่งเมื่อกี้มันตามผมมาแต่มันวิ่งกลับไปไหนไม่รู้ โอ้โหทางเข้ายากมาก
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเมื่อกี้มันตามมาอยู่แต่มันวิ่งกลับไปไง
น้ากับ น้องปอนก็ไม่เป็นไร มันวิ่งไล่เข้ามาติดๆเลยอะ
อ๋อแล้วมันได้จับโดนน้องปอนป่ะ
ไม่โดนไม่โดน เป็นห่วงน้องปอนน้องปอนก็กลัว
โอเคเจอน้านะข้างหน้า เมื่อกี้ผมไปลงอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
น้าก็วิ่งออกมาทางเนี้ยมันควบน้ามาถึงตรงเนี้ยไม่เสียงอะไรไหวๆวะต้นไม้ดิ้น
เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งผ่านแถวๆทางฝั่งนู้นนะ
ต้นไม้ต้นนี้มันดิ้น ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่อย่างที่นั่นแล้วนะ จะหนีกันมายังไม่ทันหายเหนื่อยเลยนะ คงจะไม่ใช่เพราะเขาจะไปข้างหน้ากันนะเพราะอยู่ตรงนี้มันใกล้เกินไป
เมื่อกี้นาได้เดินแถวนั้นป่ะผมเห็นใครเดินไม่รู้
ไม่น้าไม่ได้ไปแล้วตรงนู้นน่ะน้ามาถึงตรงนี้เองมาตามมาหาเองอะ
แต่ผมจะทักกันนะผมเห็นอะ
อุ้ยมันอาจจะไม่ใช่น้าก็ได้นะเมื่อกี้น้ายังทักจะทักเองมายังกลัวว่าไม่ใช่เสียงเองเลยต้องมาเรียกก่อนว่า เพื่อให้ความมั่นใจว่าไม่ใช่เสียงเองหรือเปล่า
โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ไปเราอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเราขยับไป
ดีนะที่ผมไม่ได้ทักเมื่อกี้
เดี๋ยวจะไปทักเพื่อนนะ
ผมเจอเดินผมก็คิดว่าเป็นน้าที่
แรกนะคิดแบบนั้นแหละทีนี้เราก็กลัวมันจะไม่ใช่ไง แต่ว่า น้องสังก็วิ่งหนีสุดๆเหมือนกันครับ
โอเคครับตอนนี้เราเจอกันครบแล้ว
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะพี่ๆโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
เรา ก็มาเจอกันครบกันหมดแล้วนะครับก็จะเรียกเราที่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ
ส่วน
เพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ๆครับเดี๋ยวผมขอกลับบ้านละเพราะว่า ไม่ปลอดภัยแล้วนะตรงเนี้ย
ใครก็เข้าไป
ครับ